เจ้าของบ้านเอานาง มัดเลยต้องเท่าไปลงใส่เขา ยังคุ้มค่า ป่าเอานางจอกจุกยังเล่นไม้จักเอาเย็นถือจุ่มจ้อยบา ตัง
เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2557 ที่ผ่านมา คณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขอำเภอลับแล ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินแผนงานโครงการขับเคลื่อนอำเภอจัดการสุขภาพ และภาคีเครือข่ายในการจัดการสังคมสุขภาพแบบมีส่วนร่วม ได้จัดกิจกรรม การประชุมวิชาการเครือข่าย นักจัดการสุขภาพสร้างสรรค์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ครั้งที่ 2 ประจำปี 2557 ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีนำเสนอผลการดำเนินงานอำเภอจัดการสุขภาพอำเภอลับแล DHS ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างภาคีเครือข่ายในชุมชนและเรียนรู้รูปแบบการพัฒนาความร่วมมือที่ยั่งยืนภายในงานมีกิจกรรมการแสดงนิทรรศการผลงานของนักจัดการสุขภาพแต่ละพื้นที่ การประชุมวิชาการเครือข่ายนักจัดการสุขภาพสร้างสรรค์จังหวัดอุตรดิตถ์
เห็นถึงความสามัคคีนะฮะแล้วก็บรรยากาศที่น่าสนใจของการรวมกลุ่มของตำบลทั้งหลายเนาะซึ่งในอำเภอลับแลเนี่ยจริงๆเขาเรียกสาธารณชนทั่วไปรับรู้ว่าเมืองลับแลนี่เป็นเมืองมีอะไรฮะมีประวัติศาสตร์นะแล้วก็เป็นเมืองเกษตรกรรม เป็นเมืองอาหารอร่อยโดยเฉพาะผลไม้เนี่ยพูดถึงทุเรียนนี่เนาะนะลองกองใช่ไหมฮะแล้วก็เขาเรียกอะไรฮะ ผักผลไม้ต่างๆนะครับนะวันนี้ก็เห็นเขาเรียก 13 ที่เนาะ13 ตำบลเนี่ยรวมกันมาโชว์ของดี แล้วก็โชว์ภายใต้แนวคิดของสุขภาพลับแลนี่มีอะไรดีๆให้โชว์เยอะ รวมทั้งการที่สามารถใช้ทุนของพื้นถิ่น ในการที่จะมาใช้ชีวิตให้มันมีคุณภาพ มีสุขภาพที่ดีได้ อันนี้สำคัญมากนะ เพราะหลาย ๆ ที่วันนี้เนี่ยมีทุนแต่ไม่รู้ว่าตัวเองมีทุน อยากให้ลับแลเนี่ยเอาเขาเรียกการตระหนักในทุนที่ตัวเองมีอยู่ด้วยทุนทางสังคมเนี่ยทุนทางปัญญาของบรรพบุรุษเนี่ยหรือว่าทุนทางทรัพยากรธรรมชาติ กลับมากระตุ้นให้พื้นที่อื่นเนาะกลับมาหาทุนตัวเองว่าเรามีทุนทางสังคม ทุนปัญญาหรือทุนทรัพยากรธรรมชาติอะไรบ้างที่เราจะได้มาพัฒนาไอ้ตัวพื้นที่ของเราในอนาคตครับ
และยังมีการนำเสนอผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาศักยภาพ ระบบบริการปฐมภูมิ และภาคีเครือข่ายในการจัดการสังคมสุขภาพแบบมีส่วนร่วม ในจังหวัดอุตรดิตถ์หรือปพสส.
เพื่อให้เกิดการพัฒนาศักยภาพระบบบริการ โดยการสร้างกระบวนการพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้เข้มแข็ง สามารถสร้างการมีส่วนร่วมกับภาคีสุขภาพในชุมชน เป็นการหนุนเสริมให้ประชาชนสามารถวิเคราะห์ปัญหาที่นำมาสู่การแก้ไขปัจจัยเสี่ยง ตามประเด็นในการขับเคลื่อนสุขภาพเชิงรุก ภายใต้แนวคิด อำเภอสร้างสุข สุขภาพสร้างสรรค์
กับโครงการนี้นะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำงานในที่ กับชุมชนในเรื่องของภูมิในชุมชน ภูมิปัญญาของชุมชนนะคะหลังจากที่เราได้ทำตรงนี้แล้วเราเกิดความเชื่อมั่นในการที่จะใช้ภูมิปัญญาของชุมชนมาร่วมแก้ปัญหาหรือว่ามาร่วม แก้ไข วิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างเช่นตอนนี้ในเรื่องของโรคเรื้อรังต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเราได้ใช้ สิ่งที่อยู่ในชุมชนมาแก้ปัญหาซึ่งก็คือผักพื้นบ้าน ต่างๆ ค่ะมาช่วยแก้ปัญหาก็ทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาในการที่จะนำผัก จริงๆเป็นองค์ความรู้ในชุมชนอยู่แล้วล่ะแต่เราประมวลเราทำร่วมกับชุมชนดึงส่วนที่มีอยู่ในชุมชนมาแก้ปัญหาในชุมชนเองอย่างเงี้ยค่ะ
การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ รวมทั้งนวัตกรรมสุขภาพ และองค์ความรู้ของชุมชน ที่สามารถนำไปขยายผลการดำเนินงาน ที่เกิดจากชุมชน ร่วมคิด ร่วมกันวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อขยายผลในการแก้ปัญหาสุขภาพ ในกลุ่มเป้าหมายที่กว้างขึ้นในชุมชนต่อไป